ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแชมพูสูตรพิเศษนะคะ นอกจากจะสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยไร้เคมีแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาผสมสูตรสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหนังศีรษะ ผมร่วง ผมบาง ผมมันนะคะ ผมหงอกเร็วไวนะคะ แล้วก็ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ วันนี้เราก็จะ ใช้แชมพูของ Dottera นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ เราจะใช้ Essential Oil นะ กลิ่นที่เราเลือกใช้เป็นประจำก็จะมี Lavender Petitgrain นะคะ แล้วก็ตัว Clary Sage นะคะ ได้หมดนะคะ ได้หมด ได้หมดเนาะ โอเค แล้วก็นะคะ Tea Tree สำหรับคนที่คันหนังศีรษะพวกฆ่าเชื้อเนาะ แล้วก็ basic เลยก็คือทุกสิ่งอย่างเอาอยู่ก็คือโรสแมรี่นะคะ อันนี้เรื่องฮอร์โมนโดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วก็ เบอร์กามอตนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่เป็น ไข่เขาเรียกอะไร ไข่ดาว ผมบาง ผมเป็นหย่อมๆนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ทีนี้สูตรเนี่ยไม่ตายตัว แต่วันนี้เราจะขอผสม 2 ตัวก็คือตัว โรสแมรี่และเบอร์กามอตนะคะ เป็นที่นิยม อ่ะ เราเริ่มเลย แล้วก็ใช้แชมพู แล้วก็ขวดเปล่า ขวดเปล่านะ วันนี้เราจะผสมครึ่งสูตรนะคะ ผสมไปเลยครึ่งสูตร แล้วก็เท หอมมาก จริงๆสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่อง หนังศีรษะ ผมร้านผมบางนะคะ เราก็สามารถใช้แชมพูอย่างเดียว เพราะตัวนี้สารสกัดเพียวบริสุทธิ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราเทแบ่งครึ่งขวดก่อนเนาะ วันนี้เราทำ2ส่วนนะคะ ให้สมาชิกในบ้าน2คนนะคะ ปกติขวดหนึ่งเราจะใช้ออยล์นะคะ ประมาณ 20 ถึง 40 หยด แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยเนาะ สำหรับบางคนก็ใส่ในแชมพูเลย แล้วก็หมักทิ้งไว้นะคะ ก่อนที่จะล้างออก สำหรับบางคนก็สระเสร็จให้ผมแห้งหมาด แล้วก็ใส่อีกรอบนึง แล้วก็เอามือนวดๆก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะ ใส่ในแชมพูเนาะ เราก็เอากลิ่นใส่ไปนะคะ อย่างละครึ่ง อย่างละ10 หยดเนาะ แล้วก็เขย่าให้เข้ากันเนาะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมสระพร้อมใช้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลผม ผมก็จะดูแลคุณนะคะ สำหรับใครที่ใช้หมดสามารถผสมใหม่ได้เรื่อยๆนะคะ ก็ทยอยแบ่งเนาะ แล้วก็กลิ่นไม่ตายตัวนะ เอาที่ถูกใจนะคะ เรียบร้อย